สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ก่อนอื่นเขาโตเต็มศีรษะจากนั้นร่างกายของเขาก็กลับมาอ้วนอีกครั้ง ราวกับถูกอากาศปลิวไปจากนั้นชั้นผมสีทองก็เจาะออกมาด้วย แม้แต่ดวงตาของเขาก็เหมือนกับเจ้าอ้วนสีทอง เมื่อก่อนทุกประการโดยมีแสงสีทองส่องประกายอยู่ในดวงตาของเขา ผลลัพธ์ของการหลอมรวมเจ้าอ้วนทั้งสองคือหลิวเฟิงตกตะลึงและพูดว่ากลายเป็นเจ้าอ้วนตัวใหญ่งั้นเหรอ หลานเซียนหยูกล่าวเสริมว่า เจ้าอ้วนเฉียนเล่ยกับเจ้าอ้วนสีทองรวมกันแล้วเท่ากับเจ้าอ้วนเฉียนเล่ยซึ่งเป็นร่างผู้ใหญ่ ใช่แล้ว ในเวลานี้เฉียนเล่ยกลายเป็นชายร่างใหญ่แล้ว และส่วนสูงของเขาเกือบจะเท่ากับผู้ใหญ่และเขาก็อ้วนเหมือนทรงกลม ประกอบกับผมสีทองก็ดูเหมือนเป็นคนอ้วนที่อำมหิต หลานเซียนหยูสังเกตเห็นว่าฝ่ามือของเขาดูใหญ่ขึ้นเล็กน้อย มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เจ้าอ้วน หลานเซียนหยูถาม เฉียนเล่ยพูดด้วยเสียงต่ำว่า ดูเหมือนว่ามันจะอยู่ได้นานกว่า เมื่อหลอมรวมกับสัตว์วิญญาณอัญเชิญ ข้าคิดว่าสามหรือห้านาทีจะไม่เป็นปัญหา จากนั้นพลังดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้น เจ้าอยากจะลองดูไหม ตกลง หลานเซียนหยูเห็นด้วยก้าวไปข้างหน้าและชกกับเฉียนเล่ย ในบรรดาทั้งสามคน ความแข็งแกร่งของเขาแข็งแกร่งที่สุดจริงๆ ซึ่งเกิดจากสายเลือดและร่างกายของเขา มือขวาของเฉียนเล่ยปะทะกับหมัดของหลานเซียนหยู ด้วยเสียงที่ดังหลานเซียนหยูถอยหลังไปสองก้าว เขาสัมผัสได้ถึงพลังที่น่าตกใจอย่างมาก ที่มาจากฝ่ามือขวาที่มีผมสีทองของเฉียนเล่ย เขาควรจะรู้ว่าหลังจากการหลอมรวมสายเลือดของเขา ความแข็งแกร่งของหลานเซียนหยูก็ดีขึ้นในระดับมาก เมื่อเขาในชั้นเรียนเยาวชนที่มีพลังสูงความแข็งแกร่งของเขาอยู่ในกลุ่มที่ดีที่สุดในชั้นเรียน เฉียนเล่ยมองดูฝ่ามือของเขา ความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นดูเหมือนจะไม่น้อยเลย มันน่าสนใจจริงๆ อยากลองอย่างอื่นไหม เจ้ามีความรู้สึกอย่างอื่นอีกไหม หลานเซียนหยูถาม หลังจากล้อมรวมข้าเข้าใจเจตนาของมันได้ดีขึ้น มันบอกว่าอาหารหมด ตอนนี้มันอยากจะกินอาหาร เฉินเล่ยพูดด้วยสีหน้าแปลกๆ ดวงตาของหลานเซียนหยูสว่างขึ้นดังนั้นการฝึกฝนจึงเป็นเกณฑ์เดียวในการทดสอบความจริง เราจะรู้ลักษณะของมันได้อย่างไรถ้าเราไม่ลอง อนาคตมันจะต้องถูกคาดหวัง อย่าเพิ่งรู้สึกกลัว มันมีอะไรอีกไหม นอกจากกลิ่นและลมหายใจ มันบอกว่าหิวและอยากกินอาหาร ไม่มีอะไรอีกแล้ว เฉินเล่ยหมดหนทางเล็กน้อย และจึงขยับร่างกาย เขาพบว่าไม่เพียงแต่ความแข็งแกร่งของเขาจะแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น แต่ความสามารถในการกระโดดของเขาก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน และทั้งร่างกายของเขาดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง มันแค่ได้รับการพัฒนาไปมากขนาดไหน และจำเป็นต้องทดสอบอย่างละเอียดผ่านเครื่องมือต่างๆอย่างน้อย เจ้าอ้วนสีทองก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง แต่ในที่สุดก็ทำให้เขารู้สึกดีขึ้น ผู้นำ เราไปคืนนี้กันเถอะ ไปที่ทะเลสาบเทพสมุทรเพื่อฝึกฝน ข้าตัดสินใจแล้ว ข้าจะจ่ายเงินก่อน สำหรับเหรียญตาสีเหลืองสามอันมันก็ไม่เลว ตกลง หลานเซียนหยูมองเขาอย่างลึกซึ้ง ถ้ามันได้ผลก็ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย เจ้าอ้วนตัวนี้คงจะต้องการพลังงานอย่างมากอย่างแน่นอน หลังจากยกเลิกการรวมเข้ากับเจ้าอ้วนสีทองแล้วเฉียนเล่ยก็รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยกินมากนัก และเจ้าอ้วนสีทองก็เหมือนเดิม แต่เฉียนเล่ยรู้สึกว่าเขาหิวมากขึ้นอีก ผู้ชายคนนี้สามารถกินและกลืนกินพลังชีวิตเมื่อเขาหิว ข้าจะขออาจารย์ลาในตอนบ่ายเพื่อดูว่าการตีเหล็กนั้นเหมาะสมกับข้าหรือไม่ แล้วเจ้าล่ะ หลานเซียนหยูถาม เฉียนเล่ยยิ้มอย่างเบี้ยวๆแล้วพูดว่า ข้าจะพาเจ้าอ้วนไปกินทีหลัง เพื่อไม่ให้มันดูดพลังของข้าจากนั้น ข้าจะไปหาอาจารย์เพื่อฝึกฝนพลังทางจิตวิญญาณของข้า และรายงานกิจการของเจ้าอ้วนสีทอง หลานเมืองฉินกล่าวว่า ข้าจะกลับไปนั่งสมาธิ หลิวเฟิงกล่าวว่า ข้าจะไปหาอาจารย์เพื่อเรียนในตอนบ่าย เพื่อปรับตัวให้เข้ากับวิญญาณยุทธการต่อสู้แบบใหม่เป็นหลัก ตงเฉียนเชียวมองไปที่หลานเมืองฉินจากนั้น เปลี่ยนสายตาไปที่หลานเซียนโหย ข้าก็สนใจที่จะตีเหล็กเหมือนกัน ข้าจะไปกับเจ้า อะไรนะ หลานเซียนโหยมองไปที่ตงเฉียนเชียวด้วยความประหลาดใจ และดวงตาของหลานเมืองฉินแล้วเถียนเลย ก็ดูแปลกๆเล็กน้อย เมื่อมองดูเธอแล้วมองไปที่หลานเซียนโหย ตั้งแต่มาที่โรงเรียนซือไหลเคอร์หลานเซียนโหยรู้สึกได้เสมอว่าตงเฉียนเชียวค่อนข้างที่จะแปลกแยกจากเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อหลานเมืองฉินล้อเลียนพวกเขา เธอก็มักจะขี้อายมากไม่เหมือนกับเธอในเวลานี้ เธอดูสะดวกสบาย และเขาก็ไม่คาดคิดว่าจู่ๆเธอก็พูดออกมาว่า เธอจะไปตีเหล็กกับเขา ความรู้สึกแปลกแยกนั้นดูเหมือนจะหายไปในทันที หลานเหมิงฉินกล่าวว่า เจ้าอยากจะเรียนตีเหล็กทำไม พวกเราสาวๆไม่เหมาะกับสิ่งนี้ ตงเฉียนชิวกล่าวว่าข้าแค่จะไปดูไม่จำเป็นต้องเรียนก็ได้เซียนโหยทำไมเราไม่ไปหลังจากที่ทานอาหารเย็นเสร็จแล้วล่ะ ตกลงหลานเซียนโหยเห็นด้วยโดยตรงเฉียนเล่ยพูดด้วยรอยยิ้มว่าไปด้วยกันเราไปโรงอาหารด้วยกันก่อนยังไงก็ต้องกินข้าวที่โรงอาหารราคาจะถูกกว่า ทั้งห้าคนไปที่โรงอาหารด้วยกัน และเจ้าอ้วนสีทองแสดงท่าทางว่าเขาเป็นราชาท้องใหญ่อีกครั้งที่เรียกว่าคนที่กินได้เฉินเลยรู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องกินมันและเขาก็รู้สึกอิ่มเพียงแค่เห็นมันกิน หลังอาหารกลางวันเฉียนเล่ยหลิวเฟิงและหลานเมืองฉินก็แยกย้ายกันไป หลานเซียนหยูและตงเฉียนชิวเดินไปด้วยกันเราจะไปดูการตีเหล็กที่ไหนตงเฉียนชิวถามหลานเซียนหยู ดูเหมือนว่าเราจะต้องไปที่ชมรมตีเหล็กของสถาบันการศึกษาอาชีพที่สองทั้งหมดได้เรียนรู้ในรูปแบบของชมรมเจ้าจะต้องจ่ายด้วยเหรียญตาถ้าเจ้าต้องการที่จะเรียนแต่ถ้าเจ้าต้องการแค่ลองมันดูเหมือนว่าจะฟรีหลานเซียนหยูเคยสอบถามเรื่องนี้มาก่อนแล้วไม่ว่าจะเป็นการออกแบบการผลิตการตีขึ้นรูปหรือการซ่อมแซมก่อต่อสู้ก็มีเฉพาะสมาคมต่างๆทางสถาบันศึกษาจะสอนเฉพาะทฤษฎีเกี่ยวกับก่อต่อสู้วิธีทำนักเรียนจะต้องเรียนรู้จากอาชีพที่สองด้วยตัวเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการทำก่อต่อสู้หลังจากเชี่ยวชาญในวิชาชีพที่สองแล้ว หากอยู่ในโรงเรียนภายนอกภายใต้สถานการณ์ปกติจะมีการขอให้อาจารย์พิเศษช่วยซึ่งมีมูลค่าสูง แต่โรงเรียนซือไดเคอร์ไม่มีกฎนี้ อาจารย์จะไม่ช่วยนักเรียนทำชุดเกราะต่อสู้แต่มีนักเรียนเท่านั้นที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเดินเคียงข้างกันบนถนนของสถาบันการศึกษาวันนี้ดวงอาทิตย์แดดแรงมากและเมื่อดวงอาทิตย์แดดแรงมากความมีชีวิตชีวาจากทิศทางของต้นไม้นิรันดร์ก็จะอุดมสมบูรณ์มากขึ้นตามธรรมชาติ แม้ว่าทั้งสองจะยังเด็กแต่ก็หน้าตาดีมากทั้งคู่เมื่อเดินบนถนนนักเรียนที่ผ่านไปมาไม่ว่าจะอายุเท่าใดก็ตามจะมองย้อนกลับไปและให้ความสนใจโดยไม่รู้ตัว ทำไมเจ้าถึงคิดที่จะไปดูการตีเหล็กกับข้า ข้าจำได้ว่าดูเหมือนว่าเจ้าจะชอบการออกแบบ หลานเซียนหยูถามตงเฉียนเชียว ตงเฉียนเชียวเหลือบมองเขาเด็กผู้หญิงมีพัฒนาการเร็วและพวกเธอก็มีส่วนสูงพอๆกันในวัยนี้ ข้าแค่อยากไปดูใช่ไหมหรือเจ้าไม่อยากให้ข้าไปกับเจ้า ดวงตาที่สวยงามของเธอกระพริบ และดวงตาสีน้ำเงินเข้มโตของเธอทำให้หลานเซียนหยูดูเป็นสีขาว หลานเซียนหยูจ้องมองอย่างว่างเปล่าจากนั้นรีบส่ายหัว ไม่ ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันเถอะ ในขณะที่พูดตงเฉียนชิวคว้ามือของหลานเซียนหยูเร่งเท้าของเธอแล้วก้าวไปสู่จุดหมายปลายทาง มือของเธอเย็นเล็กน้อย และมีเหงื่อเล็กน้อยบนฝ่ามือของเธอ เธอจับมันไว้แน่น และเดินเร็วมากผ่านหลานเซียนหยูในคราวเดียว เธอพาหลานเซียนหยูไปข้างหน้าและทันใดนั้น ความรู้สึกแปลกๆก็ผุดขึ้นในใจของเขา เธอ เธอได้เริ่มที่จะจับมือข้างั้นเหรอ สถานการณ์เป็นอย่างไร สิ่งที่เขามองเห็นจากด้านข้างและด้านหลังคือ ผิวของตงเฉียนเชียวเป็นสีแดงอยู่แล้วและผิวของเธอบอบบางภายใต้แสงแดด ผิวสีแดงมีความโปร่งใสเล็กน้อยซึ่งทำให้ผู้คนอยากรีบลุกขึ้นและกัดอย่างแรง หลานเซียนหยูไม่ได้เร่งความเร็วเพื่อไล่ตาม แต่ถูกตงเฉียนเชียวดึงไปข้างหน้า ทั้งสองเคลื่อนไปข้างหน้า ราวกับว่าพวกเขากำลังรีบไปที่ไหนสักแห่ง แต่มือของพวกเขาถูกจับกันไว้แน่น ในเวลานี้หลานเซียนหยูก็รวบรวมนิ้วทั้งห้าของเขาและจับมือของเธอไว้แน่น โรงเรียนซือไหลเคอร์ใหญ่เกินไปจริงๆ หลังจากเดินได้ห้านาที พวกเขาก็ยังคงอยู่ห่างไกลจากจุดหมายปลายทาง เซียนหยูข้าขอโทษ ทันใดนั้นตงเฉียนเชียวก็ชะลอตัวลงและหูของเธอก็ไม่แดงอีกต่อไป ทำไมเจ้าถึงพูดขอโทษ หลานเซียนหยูถาม ตงเฉียนเชียวพูดขึ้นว่า เมื่อเรามาถึงโรงเรียนครั้งแรก พี่สาวเหมิงฉินมักจะล้อเราอยู่เสมอ ข้าเป็นคนขี้อายเล็กน้อยดังนั้น ข้าจึงจงใจรักษาระยะห่างกับเจ้า ข้าไม่ชอบสิ่งนี้เกี่ยวกับเรา ข้าขอโทษ เจ้าไม่ได้ทำอะไรผิด หลานเซียนหยูเกาหัวของเขา เขินอายเล็กน้อย แต่เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า ชั้นกั้นบางๆที่เพิ่มขึ้นในใจของเขา ถูกซ่อนอยู่ในคำง่ายๆสามคำนี้ เสียงละลายหายไป เจ้าพูดถูก ข้าไม่ได้ทำอะไรผิดตั้งแต่แรก ตงเฉียนเชียวหันศีรษะของเธอ มองเขาด้วยรอยยิ้มอันแสนหวานเห็นได้ชัดว่า มีความแปลกประหลาดเล็กน้อยในดวงตาของเธอจากนั้น จึงเขย่าเขาอย่างรุนแรง มือเปิดด้วยรอยยิ้มเหมือนรักฟางเงิน หันหลังแล้ววิ่งหนีไป หลานเซียนหยูผงะไปครู่หนึ่งแล้วยิ้มใช่ นี่คือตงเฉียนเชียว เพื่อนที่ดีที่ภูมิใจนิดหน่อยเย็นชาเล็กน้อย และน่ารัก แต่ก็ใกล้ชิดเขา ในวัยของพวกเขาพวกเขาสามารถเป็นเพื่อนที่ดีได้เท่านั้น เจ้าจะวิ่งไปไหน หลานเซียนหยูเร่งฝีเท้าแล้วไล่ตามเธอ เท้าของตงเฉียนเชียวก็เร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยถอยห่างจากฝีเท้าที่นาหน้าสอน และวิ่งไปข้างหน้าอย่างก้าวกระโดด หลานเซียนหยูไล่ตามเธอไป แม้ว่าสมรรถภาพทางร่างกายของเขาจะเหนือกว่าคนรอบข้างมาก แต่ก็มีช่องว่างระหว่างตงเฉียนเชียวและหลานเซียนหยูในแง่ของการฝึกฝน และเขารู้สึกได้ชัดเจนว่าความเร็วของตงเฉียนเชียวดูเหมือนจะเร็วกว่าเมื่อก่อน ทั้งสองวิ่งไล่ตามกันอีกฝ่ายดูเหมือนว่าระยะห่างจะสั้นลง ใช้เวลาไม่นานอย่างน้อยก็ไม่นานในความคิดของหลานเซียนหยูและพวกเขาก็เห็นอาคารแหลมคม ขนาดของอาคารนี้ไม่เล็กจริงๆ ไม่เล็กไปกว่าอาคารเรียนหลักของร้านด้านนอกด้วยซ้ำ ป้ายที่มีค้อนแขวนอยู่ที่ประตู โดยมีคำว่า สมาคมการตีเหล็กของโรงเรียนซือไหลเคอร์เขียนอยู่ข้างๆ จุดหมายปลายทางก็มาถึงแล้ว ตงเฉียนเชียวหยุดแล้วหันไปมองหลานเซียนหยูในเวลานี้ และหลานเซียนหยูก็ติดตามเธอมาอย่างใกล้ชิด และเกือบจะเบรกอย่างรวดเร็วจนเกือบจะชนเธอ เมื่อเห็นท่าทางที่ค่อนข้างสับสนของเขาตงเฉียนเชียวก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ เป็นเรื่องยากสำหรับตงเฉียนเชียวที่จะเปรียบเทียบชายหนุ่มที่ค่อนข้างเขินอายที่อยู่ตรงหน้าเธอ ชายคนนี้ฉลาดมากในการต่อสู้ราวกับว่าเขาเป็นปีศาจแต่ในขณะนี้ดูเหมือนว่าเขาจะน่ารักมากกว่า เจ้าทำไมถึงวิ่งเร็วขนาดนี้ เจ้าติดเชื้อมาจากเจ้าคนบ้าหลิวเฟิงงั้นเหรอ หลานเซียนหยูพูดอย่างหงุดหงิดเล็กน้อยตงเฉียนชิวตะคอกและพูดว่าข้าไม่ได้ติดเชื้อมาจากเขา แต่ว่าข้ามีสีวงแหวนแล้ว หลานเซียนหยูตกตะลึงอะไรนะ เจ้ามีวงแหวนที่สี่แล้วงั้นเหรอ เขาพยายามที่จะเข้าใกล้วงแหวนที่สามแต่เขาคิดว่าเขาจะตามทันความเร็วของตงเฉียนเชียว แต่เขาไม่คาดคิดว่าหลังจากผ่านไปหนึ่งวันที่ไม่เห็นหน้ากัน ทุกคนก็ผ่านวงแหวนที่สี่ เฉียนเล่ยและหลิวเฟิงต่างก็มีวงแหวนที่สามแล้วในตอนนี้ และเขายังคงเป็นผู้มีพลังวิญญาณที่แย่ที่สุด เมื่อเห็นสีหน้าสิ้นหวังของเขาตงเฉียนเชียว ก็พูดเบาๆว่า เอาละไม่เป็นไรไม่ต้องกังวล พรสวรรค์ของเจ้าดีกว่าข้ามาก เจ้าจะต้องตามทันข้าในไม่ช้า ตกลงหลานเซียนโหยของหน้าอกของเขาตอนนี้ เขาไม่สงสัยในความสามารถของเขาเลย เขาเป็นผู้ชายที่เทพเจ้ามังกรชื่นชอบ และเขามีเกล็ดมังกรอยู่ข้างๆ วงแหวนทั้งสองมีอะไรผิดปกติ ถ้าข้าปลดปล่อยพลังของข้า แม้ว่าข้าจะพบกับถังยูเก๋ออีกครั้ง ข้าสามารถต่อสู้แบบเผชิญหน้า แบบตัวต่อตัวได้ใช่ไหม จงเฉียนเชียวเม้มริมฝีปากของเธอและพูดว่า เจ้าผู้หญิงยโสเอาละข้าจะไปแล้ว เจ้าเข้าไปเรียนการตีเหล็กด้วยตัวเจ้าเองเถอะ อะไรนะ แล้วเจ้าไม่ไปดูกับข้าหน่อยงั้นเหรอ หลานเซียนหยูมองเธอด้วยความประหลาดใจ ใครจะไปดูกับเจ้า การตีของหยาบๆแบบนี้ไม่เหมาะกับสาวๆอย่างพวกเรา และข้าคงจะเหงื่อแตก และข้าก็ไม่ชอบ ข้าจะไปแล้ว หลังจากที่เธอพูดจบ เธอก็เตะร้านเซียนหยูแล้วยิ้ม หมุนตัวแล้ววิ่งไป แม้ว่าร้านเซียนหยูจะโต้ตอบทันที และยกมือขึ้นเพื่อจับเธอ แต่ก็ยังจับอะไรไม่ได้ เขาอดไม่ได้ที่จะกัดฟันและตะโกนว่า ถ้าเจ้ามีความสามารถ เจ้าจะอยู่ข้างหน้าเสมอ รอจนกว่าข้าจะตามเจ้าทัน ฮ่าฮ่าตงเฉียนจิวหันกลับมามองหน้าเขาขณะวิ่ง จากนั้นก็วิ่งหนีไปด้วยความเร็วที่เร็วขึ้น เมื่อมองดูการจากไปของเธอจู่ๆร้านเซียนหยูก็ตระหนักได้ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เธอจะต้องมาที่นี่เพื่อติดตามเขาโดยเฉพาะ เธอยังกล่าวขอโทษตัวเอง โดยอธิบายความแปลกแยกครั้งก่อน ใจของเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกอบอุ่นและเขาก็อารมณ์ดี เมื่อเดินเข้าไปในสมาคมช่างตีเหล็กของโรงเรียนซือไหลเคอร์ มันดูเรียบๆไม่หยาบกร้าน แต่ร้านเซียนหยูก็รู้สึกถึงท่าทีที่เข้มงวดทันทีที่เขาเข้าไปในประตู บนผนังสูง สิบ เมตรทางด้านซ้าย มีรูปภาพซึ่งแสดงลักษณะของโลหะต่างๆ และมีคำอธิบายประกอบอยู่ใต้แต่ละชิ้น สังเกตชื่อโลหะแหล่งกำเนิด คุณลักษณะ บนผนังนี้น่าจะมีโลหะหายากนับพันชนิดเข้ามา มันสมควรที่จะเป็นสมาคมช่างตีเหล็กจริงๆ ความคุ้นเคยกับคุณลักษณะของโลหะหายากต่างๆ จะต้องเป็นสิ่งแรกที่ช่างตีเหล็กต้องเผชิญ เช่นเดียวกับการเรียนรู้การออกแบบชุดเกราะต่อสู้ เราต้องจดจำรูปแบบของวงกลมนำทางวิญญาณต่างๆ นี่คือรากฐาน ในห้องโถงสมาคมช่างตีเหล็กทั้งหมดทำจากโลหะ ด้านหนึ่งเป็นเคาน์เตอร์ต้อนรับ และมีคนหนุ่มสาวบางคนที่ดูเหมือนอายุ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ปีนั่งอยู่ข้างใน และพวกเขาควรจะเป็นนักเรียนด้วย เจ้ามาที่นี่เพื่อเรียนการตีเหล็กหรือไม่ ชายหนุ่มร่างสูงและทรงพลังทักทายเขา สวัสดีครับผู้อาวุโสข้ามีชื่อว่าหลานเซียนโหย เป็นนักเรียนชั้นปีที่หนึ่ง ข้าอยากจะลองตีเหล็กดูว่าข้าเหมาะสมหรือไม่ หลานเซียนหยูอธิบายจุดประสงค์ของเขาทันที เอาละถ้าอย่างนั้นก็มากับข้า ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆและตบไหล่หลานเซียนโหย ฝ่ามือของเขาทรงพลังอย่างน้อยนั่น คือสิ่งที่หลานเซียนหยูรู้สึกได้ มันทำให้เขาเจ็บแต่โชคดีที่กระดูกของเขายังคงแข็งแกร่ง เมื่อเห็นชายหนุ่มเดินตรงเข้าไปข้างใน หลานเซียนหยูก็รีบเดินตามไป ผู้อาวุโส ท่านไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนหรืออะไรก่อนเหรอ ไม่จำเป็น ชุดนักเรียนและเครื่องมือสื่อสารวิญญาณของเจ้า สามารถพิสูจน์ได้ว่าเจ้ามาจากสถาบันการศึกษาของเราจริงๆ เจ้าสามารถลองดูก่อนได้ เจ้าอาจจะไม่เข้าร่วมกับเราก็ได้ การลงทะเบียนเป็นการเสียเวลา รอจนกว่าเจ้าจะแน่ใจ เจ้าต้องการเข้าร่วม เราถึงจะทำการลงทะเบียนมันก็ยังไม่สายเกินไป สิ่งที่เขาพูดนั้นสมเหตุสมผลมาก มันมีประสิทธิภาพจริงๆ หลานเซียนหยูพบว่า เขาดูเหมือนจะชอบสไตล์ที่นี่นิดหน่อย คือไม่ต้องเสียเวลาไปอ้อมค้อม ตรงเข้าเรื่องให้ได้มากที่สุด ขณะที่ชายหนุ่มเดิน เขายังคงไม่ลืมที่จะสอน เขาพูดขึ้นว่า เด็กนักเรียนของโรงเรียนของเรากำลังรีบร้อน แต่ว่าเจ้าจะได้รับการให้เข้าสู่ลานด้านในล่วงหน้าไม่เช่นนั้น จะต้องถนอมทุกนาที ถ้าจะช่วยเจ้าแน่นอนเจ้าจะต้องประหยัดเวลาและเพื่อตัวเจ้าเองด้วย เมื่อขึ้นไปบนชั้นบนชายหนุ่มก็พาหลานเซียนโหยไปเปิดประตูบนชั้นสองโดยตรง ประตูทำจากโลหะและหลานเซียนโหยต้องประหลาดใจคือประตูหนามาก ยาวกว่าครึ่งฟุต ห้องไม่ใหญ่นักเพียงประมาณ ยี่สิบ ตารางเมตร โดยมีโต๊ะตีเหล็กตรงกลางมีพื้นที่ สิบ ตารางเมตร อีกด้านเป็นชั้นวางของที่มีโลหะหลายสิบชนิด แต่ละชิ้นมีขนาดประมาณหนึ่งในแปดลูกบาศก์ฟุต ไม่ใหญ่เกินไปแต่ก็ไม่เล็กเกินไป โลหะหายากที่แตกต่างกันจะมีความแวววาวต่างกัน นี่เป็นครั้งแรกที่หลานเซียนโหยเห็นโลหะหายากในระยะใกล้ดังนั้น เขาจึงอดไม่ได้ที่จะให้ความสนใจมากขึ้น ชายหนุ่มพูดว่าเลือกอันที่เจ้าชอบแล้วลองดูจริงๆแล้ว การตีนั้นไม่มีอะไรเลย ก็แค่การตีขึ้นเท่านั้น หลานเซียนหยูพูดในใจ มันเรียบง่ายและหยาบคายจริงๆ แต่ทว่าครั้งแรกที่เขาพยายามตีเหล็ก เขาต้องการค้นหาความรู้สึกของตัวเองจริงๆ และเขาก็รู้สึกได้ทันทีว่านี่ค่อนข้างดี ผู้อาวุโสไม่อธิบายมาก จนไม่รบกวนวิจารณญาณของตัวเอง จะชอบหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับพยายามของตัวเอง
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ